เราจะปิดปิดแถวสองครับผม อ่าแถวหนึ่งก็จะแรงขึ้นครับแล้วเปิดแถวเดียวกัน อ่าตอนนี้ก็จะหมดน้ำแล้ว แถวหนึ่งก็จะแรงขึ้นครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์ของเราถือว่า ใช้ได้ครับ แต่ความชื้นอาจจะไม่เพียงพอถ้าเปิดทั้งวันเลยน่าจะดีแต่ว่า เรื่องของเรื่องคือเรา มีพื้นที่เนี่ย ตรงนี้รวมๆกันทั้งบ่อทั้งอะไรทั้งหมดเลยหกไร่ เปิดได้ทีละ สี่หัวมันก็เลยต้องเลือกเปิดสลับกันนะครับ แล้วก็ต้องเปิดลงสระน้ำนี้ด้วย เพราะเราขุดสระไว้ นะครับสระน้ำเนี่ยต้องเปิดคอยเลี้ยงเพราะถ้าไม่ไม่เติมเลยเนี่ยมันจะยุบไปเลยครับ เพราะว่าเป็นบ่อดินทรายมันจะไม่อยู่น้ำน้ำยังเก็บไม่ค่อยอยู่ครับ แต่เราเอาขี้วัวแห้งมาโรย สี่ห้ารอบก็ถือว่าช่วยได้เยอะครับเนี่ย อันนี้ครับเป็นสวนตาเสริมฟาร์มครับอัปเดต เอ่อล่าสุดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีครับผม มีโอกาสกลับมาบ้านก็มาอัปเดตให้ดู อันนั้นเป็นเถียง